สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแพร Little Plaire นะคะสำหรับ part นี้นะคะ ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะกับ Group Discussion นะคะ ในรอบปี สองพันยี่สิบสอง ที่แพรได้ไปสัมภาษณ์มาเป็นยังไงไปรับฟังกันเลยค่ะ
แล้วหลังจากที่ pre screen เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็วันต่อไปก็เป็น group discussion นะคะทุกคนคือเอ่อ group discussion นะคะในรอบของแพรนะคะ แพรรู้สึกว่าเอ่อเท่าที่แพรจำไม่ผิดนะคะ คือมีอยู่คนที่ผ่าน pre screen มาทำ group discussion นะคะ คือประมาณร้อยกว่าคนนะคะร้อยต้นต้นร้อยหกร้อยเจ็ดประมาณนี้นะคะ แล้วก็กรุ๊ปอะค่ะ มีทั้งหมดเอ่อสิบสองกรุ๊ปมั้งคะไม่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ประมาณนี้แหละค่ะ ก็สิบสองกรุ๊ปนะคะ แล้วก็กรุ๊ปอะเริ่มในตอนเขานัดมาเก้าโมงใช่ไหมคะ ก็เริ่มในตอนสิบโมง แล้วก็ของแพรแพรเป็นกรุ๊ปที่เจ็ดนะคะกรุ๊ปที่เจ็ดทุกคน แล้วก็ เอ่อ ต้องเล่าทุกคนก่อนว่าบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มกรุ๊ปอะค่ะ ก็ทำให้แพรแบบประทับใจอีกแล้ว เพราะอะไรนะคะทุกคน คือกรรมการอะเขาเข้ากันมาประมาณ ก็อย่างที่เล่าทุกคนใช่ไหมคะว่าแบบมีกรรมการมาห้าท่าน เอ่อ เอ่อ มีมาทั้งหมดห้าท่าน เป็นกรรมการที่แบบสัมภาษณ์สี่ท่าน แล้วก็มีหัวหน้าอีกหนึ่งท่าน เขาก็เข้ากันมาในห้องทุกคน แต่แต่ไม่ได้ครบทุกคนนะคะ มีประมาณถ้าแบบทยอยทยอยกันเข้ามาแล้วคือกรรมการนะคะทุกคนแบบเข้ามาร้องเพลงให้ฟังอะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือเขาก็เข้ามาทำ activity นะคะ ก็คือพูดเกี่ยวกับเมืองอาบูดาบีเมืองขอโทษค่ะ พูดเกี่ยวกับเมืองอาบูดาบี แล้วก็พูดเกี่ยวกับเอ่ออาหรับเอมิเรตใช่ไหมคะ ประเทศ แล้วก็พูดเกี่ยวกับเอ่อสายการบินนะคะ เขาก็มีสไลด์ของเขาแล้วก็มาพูดเอ่อให้เรานะคะ กรรมการก็เข้ามาพูดให้เราฟัง แล้วก็แต่คือที่ประทับใจคือช่วงที่แบบว่านับคนนะคะทุกคนแบบนับจำนวน candidate ในห้องอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเวลาแบบมี candidate ตามเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเขาจะแบบ Hi นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย คือแบบเขาก็แบบทักทายเขาก็แบบเล่นกับกับผู้สมัครอะแล้วรู้สึกว่าแบบมันเป็น moment ที่แบบน่าประทับใจแล้วก็ แล้วก็กรรมการท่านหนึ่งอะค่ะ ท่านเนี้ยแพรสัมภาษณ์สัมภาษณ์ final กับเขา แล้วคือเป็นเป็นท่านที่แบบสูงมาก แล้วคือเขาใส่ยูนิฟอร์มมาแล้วเขาสูงสูงด้วยความที่เขาสูงด้วยเขาแบบคือออร่ามาเต็มๆอะทุกคนแล้วเขาร้องเพลงให้เราฟังอะค่ะ เพลงเพลง เพลงที่ชื่อว่าเพลงชาวมาค่ะทุกคนชาวคือเรื่องทรชนเอ่อชื่อเรื่องอะไรนะภาษาไทยอะ ทรชนคนปล้นโลกปะคือไม่แน่ใจว่าเพลงประกอบละครหรือเปล่าแต่คือแบบมันเป็นแบบชาวชาวชาวอะไรเงี้ยคือมัน คือมันเป็นอะไรที่แบบเขามาร้องเพลงให้เราฟังแล้วเขาก็แบบมาเต้นให้เราดูอะไรเงี้ยซึ่งแพรรู้สึกแบบ ได้หรออะไรอย่างเงี้ยได้หรอแล้วคือแบบมันสนุกอะทุกคนแล้วมันก็แบบทำให้บรรยากาศมันไม่เครียด เราเองเราก็ผ่อนคลายเนาะเราก็ relax อะที่แบบเออเขา enjoy เราก็ enjoy เราเขา nice เราก็ nice ตามอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันสนุกมากมันแบบ เอ๊ะฉันมาสัมภาษณ์ ที่แบบคนแข่งกันเป็นแบบร้อยร้อยคนคนพันพันคนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มัน mood ที่ดีมากค่ะทุกคนแล้วก็ หลังจากนั้นก็เริ่ม group discussion นะคะตอนประมาณ สิบโมงนะคะทุกคนแล้วก็กลุ่มแพรค่ะจะเป็นกลุ่มที่เจ็ดของแพรจำได้เลยกลุ่มที่เจ็ดแล้วก็ เอ่อสถานการณ์เอ่อการสัมภาษณ์อะค่ะคือกรรมการอะบอกว่า ให้ให้เราอะทุกคนเหมือนแบบ เออเขาอะค่ะก็จะเรียก number ใช่ไหมคะว่าแบบกลุ่มหนึ่งมีเลขนี้เลขนี้กลุ่มสองมีเลขนี้เลขนี้กลุ่มสามมีเลขนี้เลขนี้เขาก็จะแบบเรียกเลขให้เราก่อนให้เรารู้ว่าแบบเออเราอยู่กลุ่มไหนเราอยู่กับ number อะไรบ้างนะคะ ก็ให้ทุกคนแบบมองหาเพื่อนๆที่แบบอยู่ใน number เดียวกันเอาไว้อะไรเงี้ยเราจะได้แบบว่ามีการแบบมานั่งคุยกันมีการแบบมานั่งล้อมวงกันอย่างอย่างกลุ่มหนึ่งถึงกลุ่มสองเอ่ออย่างกลุ่มหนึ่งถึงกลุ่มสี่เขาจะมีเวลานานหน่อยเพราะว่าพอกรรมการเริ่มตอนสิบโมงกรรมการก็เรียกเลขเลยอะค่ะทุกคนแล้วก็คือมีเวลาแบบคุยกันในกลุ่มอะไรเงี้ยอย่าง กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ เอ่อ เก้าคน ขอโทษค่ะประมาณ แพรไม่แน่ใจอะแต่กลุ่มแพรมีเก้าคนประมาณแบบเก้าคนสิบคนประมาณเนี้ยค่ะทุกคน ก็ไม่เกินนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็เก้านะอืม แล้ว ทีเนี้ยกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่เป็นแบบกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่อะมีจะมีเวลาเตรียมตัวแบบได้คุยกับเพื่อนในกลุ่มแบบนานมากอะไรเงี้ยซึ่งแพรรู้สึกว่าคุยนานเพราะว่า เขาเรียกนานแล้วเขาเรียกตั้งแต่แรกๆอะทุกคนตั้งแต่แบบสิบโมงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้แบบเออมาคุยกับเพื่อนมานัดแนะกับเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะคะแบบทำความรู้จักแบบชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะคะก็พยายามแบบจำชื่อเพื่อนเอาไว้นะทุกคนแล้วก็ กรรมการเขาก็จะให้เวลาเตรียมตัวก่อนเข้าห้องประมาณห้านาทีมั้งคะประมาณนั้นก็คือ อ่ะอย่างวัน pre-screen อะทุกคนเขาก็จะใช้เขาก็จะใช้ห้องเดียวเลยใช่ไหมคะคือ เอ่อห้องประชุมใหญ่ที่ให้ candidate นั่งแล้วก็กรรมการก็วางโต๊ะด้านนอกห้องสี่โต๊ะก็เดินสัมภาษณ์กันอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอมาแต่พอมารอบ group discussion วันวันต่อไปอะค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสองห้อง ห้องแรกห้องใหญ่ห้องเดิมให้ candidate นั่งรวมกัน ห้องที่สองจะเป็นห้องสัมภาษณ์ group discussion แต่รอบ group discussion รอบนี้มีอะไรเปลี่ยนไปค่ะทุกคน <laughs> ก็คือรอบ group discussion รอบนี้นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ กรรมการทั้งห้าท่านเข้ามาดูเราพร้อมกันค่ะทุกคน คือถามแพรนะ แพรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โหดมาก ถ้าถามแพรนะ คืออ่ะ ทุกคนคิดดูนะ อย่างรอบที่ผ่านมาที่แบบเพื่อนๆ พี่ๆ มารีวิวใช่ไหมคะว่า เออแบบอย่างรอบล่าสุดมั้งกรุ๊ปมันใหญ่มากอะทุกคนหรือเปล่าแพรไม่แน่ใจนะคะ คือกรุ๊ปมันใหญ่มากแบบหลายคนรวมกันแบบสิบกว่าคนอะแล้วกรรมการคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วกรรมการก็แบบดูทุกคนตามดูทุกคนอะไรประมาณนี้ใช่ปะแต่เนี้ยกรุ๊ปมันเก้าคนอะทุกคน candidate รวมกันเก้าคนอย่างเงี้ย แล้วกรรมการห้าคนอะคือ คืออันเนี้ยเหมือนระดมตากันดูอะเข้าใจว่าทุกคนคือแบบช่วยกรรมการเขาช่วยกันดูแบบสุดๆนะคะ แล้วคือ แพรค่ะ เหมือนพอถึงเวลาไปเรื่อยๆใช่ไหมแพรไม่แน่ใจอะเหมือนกลุ่มแพรได้สัมภาษณ์กลุ่มตอนเที่ยงมั้งคะเที่ยงเออประมาณเออประมาณเที่ยงนะคะทุกคนก็ ก็มาสัมกันใช่ไหมแล้วคือกรรมการก็ให้มาเรียกกลุ่มเจ็ดกลุ่มเจ็ดอะให้เตรียมตัว เวลาเตรียมตัวค่ะ ตอนแรกเราคิดว่า เอ้ย เราจะได้เตรียมตัวเหมือนเพื่อนๆกลุ่มแรก กลุ่มกลุ่มแรกๆอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่สรุปคือแนะนำชื่อกันเสร็จแป๊บเดียวค่ะทุกคนไม่นานกำลังจะคุยกันว่าแบบเออ นั่นนู่นนี่อะไรประมาณเนี้ย กรรมการเรียกให้เข้าไปในห้องทำ group discussion ค่ะทุกคน คือเราเพิ่งแบบจำชื่อกับเพื่อนในกลุ่มได้ <laughs> ในกลุ่มได้อะค่ะทุกคน แล้วกรรมการก็เข้ามาเรียก คือ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งอะค่ะ เขาพูดประมาณว่า เออ เป็นพี่ที่แบบแพรรู้จัก แล้วแพรก็แบบแบบดีใจมากที่แพรได้เจอเขา เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแพรสำหรับสนามเอทิฮัดครั้งแรกนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ คือพี่เขาก็พูดประมาณว่าแบบ เออทุกคนเราเราต้องไปด้วยกันนะ เราต้องรอดไปด้วยกันนะ อะไรประมาณเนี้ย คือเราต้องช่วยกันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วพอหลังจากเราพูดนั้นเสร็จปุ๊บ กรรมการก็ให้เราเข้ากันไปในห้อง ทำ group discussion นะคะทุกคนมันก็จะอยู่ติดกันนะคะ เดินเดินไม่ไม่ไกลเลย แล้วเราเดินเข้าไปในห้องอะคือเซอร์ไพรส์อะทุกคนคือกรรมการห้าคนมาฟังกรุ๊ปด้วยกัน คือมันจะมีสายตาจับจ้อง candidate แบบหนักหน่วงมากอะค่ะ คือแล้วแล้วคือหลังจากที่เราแบบเข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะแบบเออ good morning อะไรเงี้ยกับกรรมการเสร็จแล้วก็เอากระเป๋าไปวางที่โต๊ะใช่ไหมคะ แล้วกรรมการเขาก็จะแบบเรียกเรามา แบบเรียกเรามาเหมือนกับ brief อะค่ะทุกคนว่าเออเดี๋ยวจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย คือเขาก็ให้เวลานะคะทุกคน สิบ นาทีกลุ่มหนึ่งสิบ นาทีนะคะ ก็เป็น situation นะคะเอ่อที่ทุกคนรู้กันก็คือเหตุการณ์ survival อะค่ะทุกคนในทะเลที่เหมือนเป็นประมาณว่าแบบ คือเขาก็ให้ situation มาเป็นเรือที่กำลังจะจมแล้วแบบมีเรือชูชีพอยู่ลำเดียวแล้วเราจะแบบเลือกให้ใครขึ้นเรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ในเหตุการณ์นั้นน่ะก็จะมีเป็นแบบเป็น character ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นเอาเท่าที่แพรจำได้นะ <laughs> ที่แพรจำได้จะมีแบบ เออเป็นลูกเรือ cabin crew มีมีแม่และเด็ก มีหมอ มีมีทหาร มีคนตาบอด กี่คนแล้วอะอืม ประมาณนี้นะคะ มีมีบาทหลวงด้วย ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ คือ เอ๊ะ บาทหลวงหรือพระอะแพรไม่แน่ใจแต่ว่ามีนะคะทุกคน แล้วคือ เอ่อ กรรมการเขาจะ brief เราใช่ไหมคะทุกคน brief เสร็จเขาก็จะแบบ เออ ให้เราเริ่มเลยสิบ สิบนาทีอะค่ะทุกคน แล้วคือหลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องเข้ามาแบบมันจะมีโต๊ะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วเราก็เข้ามารวมกลุ่มกันนะคะทุกคน แล้วก็มีคนหนึ่งอะค่ะ อ่าน instruction ใช่ไหมคะ โจทย์ที่เขาให้มาแล้วก็แบบอาอาจจะหาเป็น volunteer เอ่อ volunteer อะไรอย่างงี้ก็ได้ ให้มาอ่าน instruction in instruction อันนี้แล้วก็เป็นเอ่ออย่างในกลุ่มแพรค่ะ ก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาอ่านอันนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งเขาก็แบบว่าขอกรรมการพูดกับกรรมการว่าแบบขออนุญาตจับเวลาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยการใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ ทุกคนเข้ามาจับเวลาเลยกรรมการเขาก็โอเคนะคะ ก็มีพี่อีกคนหนึ่งทำหน้าที่นี้ไป แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหยิบว่าเราจะได้เป็น character ไหนบ้าง อย่างของแพรค่ะ ที่แพรได้ก็คือแพรได้เป็นแม่และเด็กนะคะทุกคนเป็น Mom and Infant นะคะ ก็ เอาจริงๆป่ะคือแพรอะแบบ คือใจแพรอะแพรยังไงก็ได้อะคือแพรก็ อย่างรอบ group discussion อะแพรรู้สึกว่า มันขึ้นอยู่กับดวงเราแล้วอะว่าแบบเออเราจะได้ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแพรอะก็เตรียมใจมา เตรียมใจมาแบบเออฉันจะได้ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ใจจริงๆของแพรอะถ้าถ้าแพรแบบคาดหวังว่าแพรแบบอยากได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือแพรก็อยากได้ cabin crew เพราะว่าแบบแพรฟังหลายๆคนแล้วเขาแบบ แบบเป็นรุ่นพี่ที่แพรรู้จักอะไรเงี้ยเขาก็แบบได้ cabin crew อะไรเงี้ยแล้วแพรรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้ามันถ้าเราพูดแล้วแบบมันเข้าปากเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่พอได้แบบ Mom and Infant ก็โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ trick ที่จะใช้ในการสัมภาษณ์ group discussion อะแพรคิดว่าอย่างแรกอะคือเขาดูการทำงานเป็นทีมของเราอะค่ะทุกคนแบบ เนาะทีมเวิร์กอะค่ะทุกคน ว่าแบบ เรามีการแบบการจัดการกันประมาณไหนแบบเออใครเป็นคนอ่าน เอ่อคำสั่งใครเป็นคนช่วยกันจับเวลา แล้วในทีมอะค่ะแบบ พูดกันทุกคนหรือเปล่า ช่วยช่วยเหลือกันยังไงแบ่งหน้าที่กันยังไงอะไรประมาณนี้มากกว่าในความคิดแพรนะ ก็คือ ถ้าถามแพรนะแพรอิงจากตัวเองอะ แพรว่าเราพยายามแบบ มองแล้วฟังที่เพื่อนพูดให้ ให้ดีอะค่ะทุกคนคือ คืออย่างกลุ่มแพรรอบกลุ่มแพรเราช่วยกันไงทุกคนคือเราก็จะมีการแบบพูดในแง่ที่มันเป็น positive อะทุกคน เออพยายามแบบพูดว่าเออ ฉันน่ะได้เป็น character นี้ฉันต้องการให้ตัวเองอะขึ้นเรือไปเพราะว่าอย่างไรหรือฉันได้เป็น character นี้ฉันจะยอมเสียสละ เพราะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างแพรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆเขาก็รอบๆกลุ่มเพื่อนๆเขาก็แบบยกมือพูดกันแล้วใช่ไหมแล้วแพรอะรู้สึกว่าแพรอะพยายามแบบหาจังหวะอะค่ะทุกคนแบบหาจังหวะว่าแบบเฮ้ยแล้วแพรจะพูดไปตอนไหนดีคือแพรก็ไม่อยากพูดแทรกคนอื่นแล้วแพรก็ ไม่อยากแบบ ไปขัดคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยแพรก็เลยรอจังหวะแล้วแพรก็แบบอ่ะยกมืองั้นแบบ ขอพูดอะไรอย่างเงี้ยแพรก็บอกไปว่าเออแพรได้อันเนี้ยแพรได้ Mom and Infant แพรอยากจะให้ตัวเองอะขึ้นเรือเพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แล้ว หลังจากนั้นพอแพรพูดจบอะค่ะแพรก็พยายามแบบมองหาเพื่อนที่แบบยังไม่ได้พูดอะค่ะทุกคน แล้วแพรก็ไปเห็นพี่คนนึงเขาแบบเขายังไม่ได้พูด แพรก็เลยถามว่า แบบผายมือไปมันตอนนั้นจังหวะมันได้พอดีอะค่ะทุกคนแพรก็เลยแบบผายมือไปแล้วแพรก็บอกว่าแล้วแล้วคุณล่ะคุณคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยมีโอกาสได้พูดแพรว่า ในทีมอะเราควรที่จะแบบช่วยกันก่อนนะคะทุกคนคือ คือ อันนี้แพรไม่รู้นะว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่แพรรู้สึกว่าการแบบ การที่เราตั้งใจฟังเพื่อนการที่เราช่วยเพื่อนแล้วแบบเราแบบ ไม่ได้แบบว่ามา negative ใส่กันแบบมี positive ตั้งใจฟังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็แต่ก็ต้องต้องฟังด้วยนะว่าเขาพูดว่าอะไรนะทุกคนแบบว่าพูดในแง่ไหนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเราแบบอุ๊ยดีเห็นดีเห็นงามไปตลอดอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราพูดกันเสร็จอะแพรมาดูเวลาคือพี่คนที่เขาจับเวลาค่ะเขาอยู่ใกล้ๆแพรแล้วแพรก็แบบพูดบางทีแพรก็มีการแบบเหลือบไปมองเวลาบ้างอะไรเงี้ยซึ่งกลุ่มแพรค่ะพูดไม่จบนะทุกคนพูดแบบประมาณ ยัง discuss กันไม่จบอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือ กรรมการเขาจะกรรมการที่แพรบอกไปใช่ไหมคะทุกคนคือมีกรรมการห้าท่านเขาวนดูหมดเลยค่ะทุกคนแบบ คือเขาวนดูอะแล้ว trick อีกอย่างหนึ่งทุกคนอย่าไปจ้องตากรรมการนะคะไม่ว่ากรรมการจะอยู่มุมไหนจะอยู่ตรงข้ามเราจะอยู่ข้างหลังเราอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจนะคะทุกคนคือมองข้ามกรรมการไปเลยแล้วให้เราโฟกัสแค่สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็เพื่อนเราที่พูดอยู่ คืออย่างแพรอย่างเงี้ย แพรยอมรับว่าแพรพูดน้อยแต่แพรก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่แบบมีเพื่อนอะ หลังจากที่แพรพูดของแพรเสร็จแล้วแพรก็แบบเออให้โอกาสพี่อีกคนนึงที่เขายังไม่ได้พูดพูดใช่ไหมคะทุกคนแล้วแต่ก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่เขาแบบแสดง ความคิดเห็นมาว่าเออแต่เขาก็คิดว่า แม่แม่อย่างแพรอย่างเงี้ยแพรเป็นแม่ใช่ป่ะแบบอาจจะให้ infant อะฝากไว้กับคนที่ได้ขึ้นเรือแล้วแบบแพรเป็นแม่แพรช่วยเหลือตัวเองได้แพรอาจจะแบบเออ ลอยน้ำเอออยู่ในน้ำได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง แพรก็รู้สึกขอบคุณเขาที่เขาแบบถามคำถามนั้นมากลับมาให้แพรแพรก็เลยแบบแสดงเอ่อความคิดเห็นกลับไปว่า ถ้าแบบทุกคนในกลุ่มเห็นด้วยว่าให้แพรอยู่ในน้ำแพรก็พร้อมที่จะแบบเสียสละให้แบบลูกขึ้นไปอยู่แล้วฉันก็จะแบบเออพร้อมอะไรเงี้ยถ้าทุกคนเห็นด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคนคือแพรก็พยายามแบบไม่ไม่แง่ลบกับเขานะคะคือคือเราก็พร้อมที่จะเสียสละอะถ้าถ้าทุกคนในทีมเห็นด้วยอะไรประมาณเนี้ยเราก็แสดง experience ของเราเอ่อแสดงความคิดเห็น opinion ของเราไป แล้วคือ หลังจากนั้นพูด พูดกันไม่ทันจบอะค่ะทุกคนยังไม่ได้บอกเลยว่าเอ้ยจะเลือกใครขึ้นเรืออะไรเงี้ยกรรมการก็บอกให้พอนะคะแล้วเราก็แบบเออหัวเราะหัวเราะกันอะไรเงี้ยพอกรรมการแล้วบอกให้พอเสร็จปุ๊บอะ คือ อย่างที่แพรบอกเราไม่ต้องสนใจเขานะคะเพราะว่าอย่างแพรอย่างเงี้ยมันจะมีช็อตนึงที่แบบว่าคุณกรรมการท่านผู้ชายอะค่ะเขาเดินมาใกล้แพรแล้วแบบ แพรอะเผลอแบบ เผลอแบบขยับเท้าอะค่ะทุกคนแล้วไปชนเขาเว้ย แบบไปโดนเท้าเขาแล้วเขาก็แบบหลีกตัวออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแพรก็ไม่ได้แบบสนใจนะว่าแบบเอ้ยหันไปแล้วแบบ sorry อะไรเงี้ยเพราะว่าแพรรู้สึกว่า เออเราอาจจะหลุดโฟกัสหรือเปล่า ถ้าเราแบบไปประมาณนั้นอะไรเงี้ย แพรก็เลยแบบไม่ได้หันไป sorry เขา แพรก็มองแค่แบบเพื่อนฟังที่เพื่อนพูด คนปัจจุบันกำลังพูดอยู่ แล้วคือแพรอยากให้ทุกคนแบบเตรียมความพร้อมเรื่อง เรื่องทรงผมด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะ อย่างที่แพรพูดไปว่ากรรมการห้าคนใช่ไหมทุกคน คือเขาเดินวนรอบเราหมดอะ คือนอกจากว่าเขาฟังเราพูดแล้ว เขาจับจ้องทุกคนแล้วที่อยู่ในกลุ่มแล้วอะเขาอาจจะดู grooming เราก็ได้อะทุกคน แบบเฮ้ย grooming เป็นยังไง มองหน้าและอะลองไปมองหลังซิอะไรประมาณ อันนี้แพรคิดไปเองนะ แพรก็เลยแบบอยากให้ทุกคนแบบว่า ถ้าเป็นแบบผู้ชายก็ก็โอเคนะคะ ก็ก็อาจจะต้องแบบเช็คข้างหลังนิดนึงอะไรเงี้ย หรือถ้าเป็นผู้หญิงทรงผมเราอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบที่แบบมัน เอ่อลองเช็คดูว่าแบบเราม้วนดีแล้วยังเราเราเราเก็บลูกผมข้างหลังเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า ผมไม่ได้กระเซอะกระเซิงอะไรประมาณเนี้ย อาจจะต้องเช็คนิดนึงนะคะ ก็เป็น trick อีก trick หนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่ากรรมการเขามองเขามองขนาดไหนอะค่ะทุกคน อืม หลังจากที่แบบ หมดเวลาแล้ว กรรมการก็บอกว่า ให้ทุกคนนะคะมายืนเรียงกัน มายืนเรียงกัน ก็อันนี้ก็เป็น candidate เก้าคนใช่ไหมคะ กลุ่มแพรยืนเรียงกัน ข้างหน้าเป็นกรรมการจะมีนั่งสองสามคน ยืนสองคนอะไรเงี้ยเขาก็ให้เรายืนเรียงกัน แล้วก็ให้เราอะออกไปพูดทีละคนนะคะทุกคน คือเขาก็จะถามแหละ กรรมการก็จะพูดว่าแบบเออ ก่อนหน้าก่อนหน้าที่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 เขา brief กันมา เขาก็มาพูดอีกรอบหนึ่งว่าแบบอ่ะงั้นให้ทุกคนมาพูดว่าแบบ เออจะเลือกใครขึ้นเรืออ่ะได้เป็น character อะไร แล้วจะเลือกใครขึ้นเรืออะไรประมาณนี้นะคะ ที่เท่าที่แพรจำได้นะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะเรียกเป็นเลขเลยค่ะ แบบ number นี้ออกไปพูด number นี้ออกไปพูด number นี้ออกไปพูด แล้วแพรค่ะ ก็ได้พูดคนที่สามแพรก็เอ่อไม่ได้ทักทายอะไรกรรมการเยอะแยะนะคะ เพราะว่าแพรรู้สึกว่าเราก็ทักทายเขามาแล้วตอนเราเข้ามาในห้อง group discussion นะคะ แพรก็ยิ้มให้กับกรรมการทีหนึ่ง ก็ยิ้มแล้วก็สบตาทั้งห้าท่านเลยค่ะ แบบยิ้มแล้วก็สบตาทั้งห้าท่าน หลังจากนั้นนะคะ แพรก็พูดเลยว่า my character is ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด mom and infant นี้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 นะเอ่อแล้วแพรจะเลือกใครขึ้น เอ่อ แพรก็บอกว่า mom and infant แล้วแพรก็จะแบบเลือกตัวเองขึ้นเรือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบเป็น mom and infant เป็น special need อะไรประมาณนี้นะคะ แพรก็พูดไป ก็พูดไม่เยอะค่ะทุกคน แล้วเพื่อนๆคนอื่นก็พูดกันไม่เยอะนะคะ ประมาณแบบ อืม ถ้าแพรจำไม่ผิดนะคะ ประมาณ แพรพูดประมาณสี่ประโยคมั้งคะทุกคนพูดประมาณสี่ประโยคแพรไม่ได้พูดนานเลยแล้วก็หลังจากนั้นแพรก็จะบอกว่าเออนี่คือเอ่อเหตุผลทั้งหมดของแพรนะคะแล้วแพรก็โค้งให้เขาทีนึงแล้วแพรก็เดินกลับมาเออโค้งทำไมก็ยังงงอยู่ว่าตอนนั้นโค้งทำไมแพรก็ยิ้มก็แบบเสร็จปุ๊บแล้วก็โค้งแล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินกลับมานะคะทุกคนหลังจากนั้นกรรมการกรรมการก็จะให้ทุกคนพูดจนจบแล้วหลังจากที่เราพูดจนจบทุกคนปุ๊บ present ตัวเองทุกคนจบกรรมการก็จะให้เราอะค่ะทั้งกลุ่มออกไปรอข้างนอกนะคะออกไปรอนอกห้องเลยทุกคนเหมือนเขาก็จะประมาณแบบว่าหารือกันแหละว่าแบบอ่ะให้คะแนนนั่นนู่นนี่อะไรประมาณนี้นะคะคือเขาก็ให้เราออกไปรอข้างนอกแล้วคือตอนนั้นแบบทุกคนแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแบบเฮ้ยแบบตื่นเต้นอะทุกคนมันขนาดว่าเราเข้าไปทำกลุ่มเราแบบตื่นเต้นแล้วนะคือเวลาเวลาแบบอ่ะเรารอเพื่อนๆพี่ๆที่เขาทำกลุ่มอยู่ใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันนานอะทุกคนในห้องโอ๊ยทำไมนานจังเมื่อไหร่จะถึงกลุ่มฉันนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่คือพอเราพอเราไปอยู่ในห้องนั้นจริงๆอะทุกอย่างมันเร็วมากเว้ยทุกคนแบบคือเร็วมากๆอะเร็วจนแพรแบบเฮ้ยอันนี้เสร็จแล้วเหรออันนี้เสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ยอยู่ๆก็คือออกมานั่งข้างหน้าห้องแล้วอะไรเงี้ยกรรมการก็จะให้เราหยิบกระเป๋าแล้วก็เดินออกไปข้างหน้าเลยนะคะแล้วช่วงตอนที่ทุกคนกำลังจะออกไปรอหน้าห้องอะกรรมการเขาก็จะมาส่งนะทุกคนก่อนที่เขาจะไปหารือเขาไปคุยกันอะเขาก็จะเดินเขาก็จะแบบมาส่งก่อนคือเราก็อาจจะโปรยเสน่ห์นะคะทุกคนด้วยการแบบยิ้มหวานให้กรรมการสบตาแล้วก็แบบอืม thank you thank you อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะทุกคนก็ได้แพรก็ทำ <laughs> แพรก็หันไปยิ้มแล้วแพรก็แบบสบตาอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็พอออกมารอข้างนอกใช่ไหมคะรอไม่นานค่ะทุกคนประมาณไม่ถึงสิบนาทีไม่ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดนาทีด้วยมั้งแบบมันแป๊บเดียวอ่ะเออมันได้คุยกับเพื่อนๆข้างนอกแบบกันประมาณแบบสี่ห้าประโยคมั้งแล้วกรรมการเขาก็เดินออกมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วหลังจากนั้นโอ๊ยพูดคำว่าแล้วเยอะไปต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราเอ่อทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมคะกรรมการเขาก็จะเดินออกมาท่านหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าคนที่มีชื่อนะคะที่เขาเรียกออกไปเรียกชื่อออกไปอะค่ะให้เข้าไปรอข้างในนะคะแล้วหนึ่งในนั้นก็มีชื่อชื่อแพรนะคะเหมือนเขาถือชื่อพร้อมเรซูเม่เราออกมามั้งคะทุกคนแล้วก็เขาก็มีชื่อแพรแล้วแพรก็แบบตอนแรกแพรก็งงๆอยู่ว่าแบบอ่ะคือเรียกชื่อไปคือยังไงหรอคะแบบคือที่เรียกชื่อไปนี่คือคือ คือคิดในใจนะคะทุกคนว่าแบบ เอ้ย ผ่านหรอ หรือว่า หรือไม่ผ่าน หรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็เดินกันเข้าไป กรุ๊ปแพรมีทั้งหมด เก้า คนนะคะ ได้เข้าไปในห้องนั้นอีกรอบ เจ็ด คนนะคะ แล้วกรรมการก็พูดว่า congratulations นะคะ อ่า ผ่านเข้าไป พวกคุณทุกคนอะผ่านเข้าไปรอบ final พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ให้มาก่อน เก้าโมงนะนะคะ กรรมการผู้ชายเป็นคนพูดนะคะ ก็ ดีใจค่ะทุกคน ในห้องแบบ คือทุกคนแบบกรี๊ดกัน กรี๊ด กรี๊ดแบบกรี๊ดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีพี่สองท่าน พี่ๆที่เป็น candidate ก็แบบมีแบบร้องไห้แบบดีใจอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแพรก็ดีใจ คือแพรอะดีใจปนอึ้ง คือ คืออย่างแรกดีใจอะ คือแพรรู้สึกว่ากลุ่มเราอะผ่านกันมาค่อนข้างเยอะ คือเจ็ดคนอะทุกคนผ่านกันเข้ามาแล้วแพรรู้สึกว่าแบบเราดีใจ แล้วอีกมุมนึงเราก็อึ้งว่าแบบ เฮ้ย เราไป Final Interview หรอ คือแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบ หรอ จริงหรอ อะไรประมาณเนี้ย แล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนคือ หูดับไปเลยอะ กรรมการพูดอะไรก็ไม่รู้แบบหูดับไปเลย แต่ได้ยินแค่ว่า เอิ่ม ได้ยินแค่ว่าเออ ดีใจด้วยผ่าน final ให้มาพรุ่งนี้ก่อน เก้าโมง แค่นั้นเลย แล้วหลังจากนั้นก็กลับบ้านนะคะทุกคน คือกรรมการนะคะ เขาจะ เขาจะแบบไม่ให้เราอะค่ะ เข้าไปห้องประชุมที่มี candidate เพื่อนๆนั่งรออยู่ในห้องใหญ่นะคะ เขาจะแบบมาดักรอเราอะค่ะทุกคนแบบให้เรากลับเลยอะ พูดเสร็จปุ๊บว่าผ่าน final ปุ๊บให้เราออกมาจากห้องแล้วก็ให้เดินกลับบ้านเลยหยิบกระเป๋าที่วางไว้หน้าห้องสัมภาษณ์กลุ่มเอ่อหน้าห้อง group discussion นะคะหยิบมาแล้วก็ให้เดินกลับคือกรรมการคือยืนดักรอตรงตรงประตูที่แบบ candidate เข้าเข้าออกออกประตูใหญ่อะค่ะเขายืนดักรอเลยเหมือนคงแบบไม่อยากให้เราเข้าไปข้างในแล้วอะไรประมาณเนี้ยเราก็กลับบ้านค่ะทุกคนกลับบ้านด้วยความแบบตกใจอึ้งดีใจแล้ววันต่อไปก็เป็น Final Interview แล้วเย้สำหรับ Final Interview นะคะ แพรจะมาเล่าใน part ต่อไปนะคะ ซึ่งเพราะว่าคลิปนี้มันค่อนข้างยาวนานนะคะ ก็จะไปเล่าใน part ต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็จะมี list คำถามเอ่อเล็กๆน้อยๆที่แพรไปดูมาจากในตัวกลุ่มหรือว่าพวก Open Chat อะไรเงี้ยที่แบบว่าหลายๆคนมีคำถามนะคะ เดี๋ยวแพรก็จะมาเอ่อตอบให้ เอ่อในรอบแพรว่าแบบเออมิถุนาเป็นยังไงแล้วอันนี้ได้หรืออันนี้ไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปรอ part ต่อไปใน Final Interview กันค่ะ เย้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ